สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเป็นพิมพ์กลมเล็กเนื้อเงินออกปีพ.ศ. 2506 จังหวัดนครปฐมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะเป็นเนื้อเงินนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมถ้าเป็นเนื้อทองคำนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับผมทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางด้านบนนะด้านใต้เนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะด้านใต้เนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับคู่ขนานขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกนะครับในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดบางๆลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงตัวหอหีบเนี่ยเส้นลวดตรงกลางเนี่ยจะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับผมแต่เส้นลวดตัวหอหีบเนี่ยจะเป็นเส้นลวดหนาลักษณะแบบนี้นะแต่บริเวณตรงเนี้ยจะเป็นเส้นลวดบางนะครับเป็นแนวเฉียงเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดตัวหอหีบนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับเป็นแนวเฉียงนะเป็นเส้นลวดบางนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะแต่เส้นลวดตัวหอหีบเนี่ยเส้นลวดหลักเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาลักษณะแบบนี้นะครับผมแต่ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นลวดบางและเป็นแนวเฉียงนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2นะครับในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงร่องแก้มท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับโค้งๆนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงร่องแก้มนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับหนานะครับนูนคมขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นเส้นลวดโค้งๆเล็กน้อยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3นะครับผมในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงแขนท่านนะบริเวณตรงนี้จะมีปลายแหลมนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงแขนท่านนะบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับปลายแหลมนะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเป็นขีดสั้นๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงไม้เอกนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะติดกับขอบลวดด้านในนะครับผมคมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงไม้เอกนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะจะติดกับขอบลวดด้านในนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับผมหูเชื่อมเหรียญด้านหน้ากันลักษณะการเชื่อมหูเหรียญนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมรอยเชื่อมเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาแล้วบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดนะครับผมที่เชื่อมกับตัวเหรียญนะครับผมก็ต้องจดจำไซส์ให้แม่นด้วยนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นรุ่นเนี่ยก็จะตึงนะครับผมแต่พื้นด้านในเนี่ยถ้าเหรียญไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้เลยนะเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางนะเห็นไหมครับเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นเส้นลวดเหลี่ยมๆนะครับนูนยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะแล้วบริเวณนะครับผมตรงแขนท่านนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยก็จะเป็นตามหมดลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมตรงกลางนะบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะถ้าเป็นเหรียญเนื้อทองคำนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าของท่านบริเวณนะครับผมใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระบริเวณเส้นลวดลำตัวองค์พระนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดนูนนะครับไม่คมมากนะครับจะเบลอๆลักษณะแบบนี้นะจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงปลายยันนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางนะบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดยันนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้ตรงปลายยันเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมเป็นจุดสังเกตด้านหลังนะครับในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมล่างนะครับผมตรงตัวเลข5ไทยนะตรงปลายเนี่ยก็จะเป็นปลายโค้งนะครับผมงอลงมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงตัวเลข5นะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงปลายเส้นลวดเลข5เนี่ยบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดโค้งนะครับงอลงมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2นะครับผมในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะครับผมตรงหัวเส้นลวดอักขระเนี่ยบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับคมลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงหัวอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยบริเวณตรงนี้นะตรงหัวอักขระเนี่ยจะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับบางคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดเล็กคมนะครับแต่ตัวอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3นะครับผมในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงหัวอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะบริเวณตรงเส้นลวดหัวอักขระเนี่ยจะหักเข้ามานะครับผมจะเป็นแนวเฉียงนะครับหักเข้ามาอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงหัวอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับเป็นแนวเฉียงนะครับปลายแหลมเนี่ยหักเฉียงเข้ามานะครับผมเป็นแนวเฉียงลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4นะครับผมในการพิจารณาของผมนะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงหัวอักขระนะครับผมบริเวณตรงกลางเนี่ยจะมีจุดนะครับผมลอยขึ้นมานะครับบนพื้นเหรียญคมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะอาจจะมีจุดนะครับผมลอยขึ้นมานะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5นะครับในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับเชื่อมหูนะครับบริเวณด้านหลังกันบริเวณนะครับผมการเชื่อมหูเหรียญนะครับผมลักษณะการเชื่อมเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับสีสันในการเชื่อมนะแล้วเส้นลวดนะครับผมที่เชื่อมกับตัวเหรียญเนี่ยก็ต้องเป็นเส้นลวดไซส์ลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณนะครับผมตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นด้านในเนี่ยจะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วเส้นลวดด้านนอกเนี่ยก็จะแบนนะครับยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญเนี่ยพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงเลยนะครับผมแล้วขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดแบนนะครับยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับตรงมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับเส้นลวดอักขระเห็นไหมครับเขาจะยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับผมแต่เป็นเส้นลวดหนานะจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงอักขระนะครับมุมล่างตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับผมด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นข้างกระบอกลักษณะแบบนี้นะครับผมแบบเรียบตึงนะครับผมลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงกลางนะครับผมบริเวณด้านข้าง เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมลักษณะด้านข้างนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับบริเวณนะครับผมมุมด้านบนนะครับฝั่งขวาบริเวณนะครับผมด้านข้างนะครับผมตรงมุมด้านบนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างกระบอกลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะด้านข้างนะครับผมมุมตรงกลางลักษณะของด้านข้างเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมมุมนะครับผมตรงกลางบริเวณตรงตูดเหรียญนะครับจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ